โอ้โห อาจารย์เบส โอ้ย
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเบส Dcar นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูกับ Evolution 7 Part 9 7 Part 9 เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เริ่มกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าก็เป็น Evo 9 ครับ กันชนหน้า Evo 9เสริมด้วยลิ้นหน้าคาร์บอนครับสีดำ ฝากระโปรงที่ท่านเห็นนี่เป็นไฟเบอร์นะครับ อันนี้ไฟเบอร์ Evo 9 เหมือนกัน มี underboard ครับ เป็น Kevlar ไฟท้ายก็เป็น Evo 9 เช่นกัน คือเอาง่ายๆครับ part เป็น Evo 9 ทั้งคัน ล้อก็เป็น Evo 9 เดิมๆของ Evo 9 เบรก Brembo นะครับ สไตล์เดิมๆโรงงานของ Evo เขารัดด้วยยาง RE 003 ครับ คันนี้ผมเน้น ทางผมเน้นให้มันแบบเป็นเดิมๆ ขับแบบเรียบๆหรูๆ เท่ๆ ไม่ได้ใส่ของแต่งอะไรเข้าไป เพราะอยากให้มันเดิมที่สุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับผม อย่างที่บอกครับ คันนี้เน้นเดิมๆจริงๆ ภายในก็จะเป็นพวงมาลัยเดิมครับ Evo 9 เบาะเป็น Recaro โรงงาน เบาะเดิมนะครับ แต่สภาพก็ผ่านการใช้งานมาตามความเหมาะสมนะครับ เน้นเดิม สปอร์ตเรียบหรูดูดีครับ ขับใช้งานสบายๆ แรงม้าเรื่องเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย คันนี้อยู่ที่ประมาณ 280 แรงม้า เดิมๆจริงๆครับคันนี้ ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายครับ ไม่เมื่อย เดี๋ยวพูดไปก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวผมพาไปลองขับลองนั่งกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปครับ เชิญครับ
วันนี้เรามาวิ่งกันอยู่ที่ไหนพี่
ถนนปิดครับ
ถนนปิด
ใช่ ทางทีมงานเราได้ปิดถนนไว้เพื่อทำการถ่ายรายการ
เอาไว้ถ่ายคลิปนี้โดยเฉพาะ
ไม่ได้ ใช่ไม่ได้วิ่งถนนหลวงแต่อย่างใดนะครับ เรามีถนนของเรา ปิดไว้เรียบร้อยครับ วิ่งบนถนนไม่ได้ครับ อันตราย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า Evo 7 Part 9 คันนี้เดิมๆมันจะขับยังไงขับสนุกไหม
เสียงโบออฟแม่งเหมือน เสียงงูเห่าขู่ไหม
แฟ่แฟ่
พอได้เล้านะแหมเดิมๆ280ขับเหนียวเหนียว
เขาเรียกว่าขับเอาอารมณ์หน่อย
ก็มันก็ไม่ได้อืดหรือแบบวิ่งไม่ได้นะ280ม้าเนี่ย
ได้ feel ได้ feel ก็ได้ feel ได้ feel ด้วยได้สบายใจด้วยพอรถเดิม
อ่ะใช่
ขับใช้งานเนี่ยรถติดจะไปไหนก็ป กติ
ใช้งานในเมืองขับทางไกลพาครอบครัวโอ้ยมันยังไปได้นะมันก็คือพิกัดแลนเซอร์
จะ ใช่ ข้างในก็กว้างครับไม่แคบ จะไปไหนก็ขับไปได้เอา
เป็นรถซิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีกว่า
ง่ายๆดีกว่า ขับสี่นี่ไปพวกไอ้นี้ได้ไหมเขากระโจมได้ไหม ขับสี่ไง
ไปหน้าหนาวนะอย่าไปหน้าฝนนะเรียบร้อย
เห็นเขาต้องบอกไปเขากระโจมต้องรถขับสี่นี่ไงเอาอีโวไปเลย
บอกวัดใจอ่ะ
มีแหกกันมั้งครับ ครับ
โอ้โหอาจารย์เนท โอ้ย
เดิมๆก็แรงได้นะครับ
โอ้โห ตัวติดบ่อเลย เฮ้ยถือว่าโอเค
ขับสนุกขับสนุก
ใช่ตามสูตรที่พี่โก้บอกนักเลง3เกียร์
พอเกียร์สี่ติดไฟแดงครับผม
เป็นไงติดไฟแดง
ไปไม่ได้ <laughs> ได้แค่3เกียร์ครับ
แต่ก็ถือว่าโอเคนะกับรถแบบนี้พิกัดนี้ 2,000 ซีซี 280 ม้า
ขับเล่นสบายเนี่ยใช้งาน
ใช่
ความร้อนไม่มีขึ้น
ไม่มีเพราะเกเสีย
ใช่
ตั
ไม่ใช่
ดออก
ครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมพาไปดูเจ้า Evo คันนี้ ต้องแจ้งก่อนว่า Evo คันนี้เป็นรถดัดแปลงแต่ผมได้แจ้งจดดัดแปลงเสียสพม.ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วท่านเอาไปขับได้อย่างสบายใจเลยไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับเติมน้ำมันอย่างเดียว ถ้าสนใจ Evo 7 Part 9 คันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจ Dcar ของเราข้างล่างนี้ครับ ก่อนกลับครับ เหมือนเคย ฝากไว้หนึ่งคำครับผม รถดีเป็นเครื่องปรุงครับแต่ถ้ารถของคุณต้อง Dcar ครับผม ครับ